นี่ส้มนะครับ รสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ร้อนมาก สวัสดีครับผมเซ้งนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำผลไม้ย่างกันนะครับนี่เลยผลไม้ที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วแล้วก็จะมาย่างกัน นี่ไอ้เจ้าตัวนี้ นี่นี่ก็กระทะที่ย่างหมูกระทะนั่นแหละครับก็จะมาทำกินเลยนะครับก็ก่อนจะดูก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและติดตามข้างล่างด้วยผมจะได้มี กำลังใจทำคลิปให้เยอะๆนะครับก็จะไปทำกันเลยนะครับไปเลย
Okay.
let's go ก่อนอื่นนะครับผมก็ นี่เอานี่มาหั่นมาเป็นบางๆก่อนนะครับเพื่อจะเอาไปย่างนี่จะได้ สุกทั่วถึงเลยนะครับนี่นี่ไม่ต้องปอกเปลือกเลย เดี๋ยวมันก็สุกแล้วนะครับ ครับผมก็จะมาปั่น น้ำพริกกันเลยนะครับนี่พริกที่ผมตำเอาไว้แล้ว แล้วก็มาปั่นตัวนี้นี่นี่ส้มนะครับก็เป็นส้มใส่น้ำผึ้งนั่นแหละแล้วก็จะมาปรุงรสด้วยเพื่อจะได้มีรส อร่อยของส้มนะครับ ผมไม่มีฝานะผมใช้ตัวนี้แทน นี่เดี๋ยวผมก็จะทำไอ้ส้มอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะทำเป็น น้ำพริกเลยนะครับว่ารสชาติของมันมันจะอร่อยขนาดไหนนะครับก็ ไปทำกันเลยนะครับ อร่อยชัวร์ อืม แล้วต่อด้วยพวกนี้นี่นี่คือตัวอร่อยเลย นี่ก็ มันปั่นอยู่แล้วไม่ต้อง ใส่ให้มันหยาบๆแบบนี้นะครับ โอ้โห อร่อยแน่นอนคราวนี้ อือหือ นี่เลย โอเคนี่เห็นไหมนี่ผมก็จะมาเทเนี่ยนะครับ อือหือ เดี๋ยวนะครับตอนนี้ผมก็เตรียมของพร้อมหมดแล้วพร้อมที่จะกินแล้วตอนนี้โอ้โห หลายอย่างมากเลย ก็จะไปรอลุ้นกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยอดใจไม่ไหวแล้วแล้ว นี่ผมก็จะมาเอาเตามาวางแล้วก็ไป เอาลงใส่ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับแล้วก็เตาก็ร้อนแล้วตอนนี้ก็นี่เลยใช้แอปเปิลนะครับย่างบนนี้เลย ไม่รู้จะย่างได้ไม่ได้นะครับ นี่ต้องทำนี้ ตกตกนี่
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
มันลื่นมากเลยทุกคน มันย่างไม่ได้ครับ นี่เห็นไหมมันจะตก นี่นะครับก็สาเหตุว่าทำไมผมถึงเพิ่มอีเตามานะครับเพราะว่าอีเตาตรงนี้มันวางไม่ได้พอวางปุ๊บแล้วมันก็จะตกนะครับผมก็เลยต้องใช้ไอ้ตรงนี้ย่างไก่เนี่ย ต้องใช้ไอ้ตรงนี้มาย่างดีกว่าเลยนะครับเพราะตัวนี้มัน เนี่ยมันย่างไม่ได้ มันต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ไอ้เตาตรงนี้มันก็ ใช้ช้อนอย่างนี้เลยดีกว่า นี่อันนี้ก็ใช้เป็นหม้อนี้เลยแล้วก็ต้มนี่ โอเคอันนี้ก็จะรอให้มันเดือดกว่านี้หน่อยนึงนะครับต้องซดตอนน้ำร้อนๆนะครับ เนี่ยทุกคนก็ย่างมาได้แล้วครับนี่ ก็อันนี้ก็ มาลองกินเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเลยนะครับนี่ก็ ราดน้ำจิ้มอย่างนี้เลยนะครับนี่ อือหือ อร่อยมาก เหมือนมันไม่ใช่แอปเปิลแล้วไอ้ตัวนี้เหมือนเป็นเนื้อย่างแล้วครับ อันนี้กรอบดีแล้วครับเกือบไหม้แล้วหรือว่ามันก็ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอย่างนี้ อือหือ อร่อยใช้ได้เลยนะครับอืมอันนี้คือ ไม่มีเนื้อหมูก็สามารถใช้อย่างนี้ได้นะครับ รสชาติหวาน น้ำพริกก็ไม่ต้องเติมหวานมากนะครับ ก็กินอันนี้ก็หวานพอแล้วครับนี่ก็มาลองน้ำพริกอย่างนี้ อือหือ นี่ก็อยากกินไอ้นี่ด้วย ก็รู้ว่าจะ
นอน
มาตัว นะครับ จะมาลองกินว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ร้อนมาก ร้อนร้อนจริงๆ อือหือ
เป็นตาแซ่บ
โอ้โหรสชาติ มันเปรี้ยวมากเลยนะครับทุกคนโอ้โหเปรี้ยวมากแล้วก็มันก็ไม่ค่อยอร่อยด้วยนะครับ แต่รสชาติมันก็จะหวานหน่อยแต่ไม่อร่อยเลยนะครับ กินเนื้อหมูดีกว่านี่เอาเนื้อหมูนี้มากินดีกว่า น้อยมาจิ้มน้ำพริกอย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่ก็ น้ำพริกส้มเมื่อกี้นะ อืม ขอชิมขอกินชิ้นที่สามแล้วเนี่ย อืม อืมครับ อืม อืมก็นี่เลยนะครับ ผมต้องกินให้หมดนะฮะไอ้ตัวนี้ ก็โอเคนะครับทุกคน ก็ผมก็กินหมดเรียบร้อยแล้วไอ้ของพวกนี้ผมก็เอาไปวางไว้ที่เตรียมล้างของนะครับ ก็ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยก็พอกินได้อยู่นะครับแต่ แอปเปิลเนี่ยเอามาย่างไฟอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับก็ เอาไปว่ากินสดๆก็ ดีกว่านะครับ ก็ รอติดตาม อี พี หน้านะครับว่าผมต้องไปกินอะไรต่อนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ส่วน อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ